สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกๆท่านเลยนะพี่นะวันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะพี่นะอิสระพระทั่วทิศนะพี่สนใจโทร 0633157252 กันได้เลยนะพี่นะหรือ add ไลน์มาได้ที่ช่องทางนี้เลยนะพี่นะ add ไลน์มาได้เลยนะพี่นะ 0633157252 นะพี่นะวันนี้นะครับมีมาให้ชมหลากหลายรายการเลยนะพี่นะมี เกือบ50รายการได้เนาะพี่เนาะวันนี้มีสร้อยด้วยนะพี่นะมีพร้อมสร้อยด้วยนะพี่นะ วันนี้ก็มีมาหลากหลายเช่นเดิมเนาะพี่เนาะ เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะพี่นะเรามารับชมกันองค์ที่1เลยนะพี่นะไวหน่อยเนาะพี่เนาะในวันนี้เนาะ องค์ที่1นะพี่นะ รายการที่1เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ พิมพ์นาคปกเนาะพี่เนาะหลวงพ่อเงินนาคปกนะครับเป็นพญานาคอยู่ข้างบนเนาะพี่เนาะรายการที่1นะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่1เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่2นะพี่ รายการที่2นะพี่นะนี่ เป็นเหรียญนะพี่นะไปพร้อมถุงอย่างนี้เลยนะพี่นะหลวงพ่อแพรนะพี่นะเป็นเหรียญกระไหลนะพี่นะเหรียญข้างในสวยนะพี่นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรนะพี่นะเหรียญสวยนะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแพรนะพี่นะรายการที่2นะพี่นะไปพร้อมถุงอย่างนี้เลย เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะไปรายการที่3รายการที่3นะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะแปะแผ่นทองนะพี่นะ แปะแผ่นทองนะพี่นะ รายการที่3นะพี่พระสมเด็จ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่4รายการที่4นะพี่นะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อโตนะพี่รายการที่4นะครับ ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่5รายการที่5นะพี่นะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะราคาเริ่มต้นเลยนะพี่นะวันนี้มีราคาแตกต่างด้วยเนาะราคาเริ่มต้นที่100 บาทค่าจัดส่งเหมาๆเลยนะพี่นะอันนี้รายการที่5นะพี่นะปู่ทวดเนื้อว่านหรือเนื้อผงเนี่ยแหละนะพี่นะ รายการที่5นะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่6รายการที่6เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะ หลวงปู่ทิมนะพี่รายการที่6นะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่7รายการที่7นะพี่นะนี่เป็นช้างนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะพี่นะ หลวงพ่อเงินขี่ช้างนะพี่นะนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะพิมพ์ขี่ช้างอย่างนี้เนาะพี่เนาะ รายการที่7นะพี่ เรามาชมบ้างต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่8รายการที่8นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะรายการที่8ด้านหลังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องเนาะเรามาชมกันต่อไปรายการที่9รายการที่9นะพี่นะเป็นเสมาหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังเนาะพี่เนาะ ใครชอบเอาไปได้เลยสวยๆนะครับพี่นะสวยมาก เราไปชมกันต่อไปนะพี่รายการที่10รายการที่10นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะรายการที่10เลี่ยมตลับ เลทไปให้อย่างนี้เนาะพี่เนาะนี่นะครับ เลี่ยมตลับเลทนะพี่นะรายการที่10เรามาชมองต่อไปนะพี่นะรายการที่11รายการที่11นะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะพี่รายการที่11เนาะ นี่นะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่12รายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่นะวัดกาหลง ใครชอบเอาไปได้เลย เรามาชมองต่อไปรายการที่13รายการที่13เป็นเหรียญนะพี่นะธรรมจักรนะครับพี่นะ เหรียญธรรมจักรนะพี่รายการที่13ด้านหลังนะพี่ เรามาชมกันองค์ต่อไปรายการที่14รายการที่14นะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ หลังจากนะพี่นะรายการที่14เรามาชมกันต่อไปรายการที่15รายการที่15นะพี่นะ เป็นหลวงพ่อนายนะพี่นะรายการที่15ด้านหลังนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่16รายการที่16นะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออะไรนะพี่ อันนี้น้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะนี่นะครับ รูปหล่อโบราณนะพี่นะรายการที่16ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะ สวยๆนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่17รายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะพิมพ์พุทธซ้อนนะพี่นะ รายการที่17ยังอยู่ในราคาเริ่มต้นอยู่นะพี่นะในราคาเริ่มต้นที่100 บาทเนาะพี่เนาะ ค่าจัดส่งเบาๆเลย50 บาท เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่18รายการที่18เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะหล่อโบราณนะพี่เนาะ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่หล่อโบราณ ด้านหลังนะครับ เราไปชมกันต่อไปรายการที่19รายการที่19เป็นพระนางพญานะพี่นะ นี่นะครับด้านหลัง เราไปชมกันต่อไปรายการที่20รายการที่20นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญกระไหลทองหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการที่20เรามาชมกันต่อไปรายการที่21รายการที่21นะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เสมาหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินรายการที่21ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่22รายการที่22นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่23รายการที่23เป็นหลวงปู่ศุกร์เนาะพี่เนาะ หลวงปู่ศุกร์นะครับพี่ รายการที่23ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่24รายการที่24นะพี่นะเป็นเหรียญโชคดีนะพี่นะหลวงพ่อเกษมเข็มโก ด้านหลังนะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่25รายการที่25เป็นพระปิดตานะพี่นะ เมฆสิทธิ์เมฆพัดนะพี่นะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะพี่เนาะนี่นะครับ รายการที่25 เราไปชมกันต่อไปรายการที่26รายการที่26นะพี่นะ เหรียญนั่งพานนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เลี่ยมงานสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมงานเครื่องนะพี่ รายการที่26เรามาชมกันต่อไปนะพี่รายการที่27รายการที่27เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะพี่นะเลี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะครับ
ข้อมูลเกี่ยวกับ
รายการที่27วัดสวนขัน
ไทย บัญชี
เรามาชมกันต่อไปรายการที่28รายการที่28จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน
ของติดตาม
จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่รายการที่28
ทั้งหมด
ด้านหลังนะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่29รายการที่29เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะพี่ เก่ามากนะพี่นะรายการที่29นะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่30รายการที่30เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ องค์ใหญ่นะพี่เนาะเลี่ยมงานไม้ด้วยนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่30นะพี่นะ ด้านหลังนะครับ นี่นะพี่นะเราไปชมกันต่อไปรายการที่31รายการที่31เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะพี่เลี่ยมเลนไปให้หนาๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูเลนหนาๆเลยนะพี่นะ รายการที่31นะพี่ นี่นะครับ เลี่ยมเลนหนาๆเลยรายการที่31เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะ รายการที่32รายการที่32เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่33รายการที่33นะพี่นะเป็นเหรียญนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะรายการที่33นะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่34รายการที่34เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะพิมพ์2หน้าเนาะพี่เนาะ นี่นะครับหลวงพ่อเงิน2หน้านะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่34ราคา100บาทเรามาชมองต่อไปรายการที่35รายการที่35นะพี่นะ รายการที่35เป็นเหรียญนะพี่นะหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปรายการที่36รายการที่36นะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะปู่ดูนะพี่นะเปิดโลกนะพี่นะ รายการที่36นะพี่นะ วัดสแกเนาะพี่เนาะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่37รายการที่37เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมา ด้านหลังนะพี่ เรามาชมกันต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่38จะไว้หน่อยพี่เนาะวันนี้สายเลย รายการที่38เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะงานหล่อโบราณนะพี่นะ เนื้อตะกั่วนะพี่นะงานหล่อโบราณรายการที่38นะพี่ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่39รายการที่39นะพี่นะเป็น รูปหล่อพ่อเขียนนะพี่นะหล่อโบราณหลวงพ่อเขียน หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะพี่นะ รายการที่39นะพี่นะมียันใต้ตูดนะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปรายการที่40รายการที่40นะพี่นะ รายการที่40เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะวัดสัตหีบนะครับพี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรายการที่40เราไปชมกันต่อไปรายการที่41รายการที่41เป็นลีลานะพี่นะ เนื้อชินนะพี่นะองค์เล็กนะพี่นะ รายการที่41เรามาชมกันต่อไปรายการที่42รายการที่42นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังนะครับ เหรียญสวยมากเรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่43รายการที่43นะพี่นี่นะ อันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรน้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะนี่มีฝั่งเพชรฝั่งพลอยฝั่งอะไรด้วยเนาะพี่เนาะรายการที่43เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่44รายการที่44ไปพร้อมกล่องนี้เลยนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะปิดตานะพี่นะ ตะกรุด9ดอกนะพี่เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดอกนะพี่นะ นี่นะครับใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะตะกรุดเงิน9ดอกในราคา100บาทนะพี่นะ รายการที่44จบไปเรามาชมกันต่อไปรายการที่45รายการที่45นะพี่นะ นี่นะครับ เป็นพระร่วงนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเนาะพี่เนาะ รายการที่45เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการต่อไปราคา200บาทเนาะพี่เนาะรายการที่46นะพี่นะ รายการที่46ราคา200บาทนะพี่นะ นี่นะครับราคา200บาท เป็นปิดตาพ่อแก้วนะพี่นะเนื้อเป็นเนื้อหนักๆนะพี่นะ เนื้อโลหะหรือเนื้ออะไรเนี่ยแหละเนาะพี่เนาะ ได้มาสวยๆเลยนะพี่นะ200บาทนะพี่นะหรือเนื้อสัม เป็นเนื้อกระไหล่มั้งเอ้ยเป็นเนื้ออะไรนะพี่เดี๋ยวน้องดูแป๊บนึงเนาะ เหมือนเนื้อเมกสิทธิ์เมกพัทนะพี่เนาะนี่นะครับมีอยู่2องค์นะพี่นะนี่ รายการที่46เราไปชมกันต่อไปรายการที่47นะพี่นะนี่ ได้มา2องค์นะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะพิมพ์สวยมากนะพี่นะ รายการที่47ราคา200บาท เรามาชมกันต่อไปรายการที่48รายการที่48เป็นง่างตาแดงนะพี่นะ สวยนะพี่นะราคา200บาทนะพี่นะ หลังกอนะพี่นะหลังยันกอไก่นะพี่เนาะ เราไปชมกันต่อไปรายการที่49นะพี่นะรายการที่49ราคา300บาทนะพี่นะ รายการที่49 300บาทนะพี่นะไปพร้อมสร้อยพร้อมพระอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่นะพี่นะนี่ครับรายการ ที่49นะพี่นะราคา300บาทนะพี่นะไปพร้อมสร้อยสวยๆเลยนะพี่นะนี่นะครับ มีใส่ได้อีก2องค์นะพี่นะนี่ เป็นงานสวยนะพี่นะไม่ใช่งานขี้ริ้วขี้เหร่นะที่น้องเอามาขายนะพี่นะนี่นะครับ งานสวยนะพี่นะในราคา300บาทเนาะพี่เนาะ นี่นะครับดูพระได้เลยนะพี่นะหรือใครไม่ชอบนะพี่นะไปหาพระเปลี่ยนได้เลยเนาะพี่เนาะได้มาพร้อมสร้อยอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระรอดนะพี่นะ รายการที่49นะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่50ราคา300บาท เป็นนะครับสร้อยเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะสวยๆเลยนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะพี่นะสร้อยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะ เดี๋ยวน้องซูมให้ดูนี่นะพี่นะ ราคา300บาทนะพี่นะไปพร้อมสร้อยเลยนะพี่นะเลี่ยมเลนให้สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะพระไม่มีตำหนิแน่นอนนะพี่นะ ดูได้เลยงานสวยๆอย่างนี้นะพี่นะมีลายลูกไม้ลายลวดอะไรด้วยนะพี่เนาะรายการที่50น้องก็ไล่ครบหมดทุกรายการแล้วนะพี่นะพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยที่ช่องทางนี้เลยนะพี่นะอิสระพระทั่วทิศนะใน EP ที่71นะพี่นะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะพี่นะใน EP ที่71ราคาเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะพี่นะที่100บาทนะพี่นะค่าจัดส่งเหมาๆ50บาทนะพี่นะ สำหรับวันนี้ใน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ